สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ A level วิชาสามัญวิชาคณิตศาสตร์สองคณิตของสายศิลป์ปี หกห้า โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็จะเอาข้อสอบจริงมาเฉลยให้ดูกันนะครับซึ่งข้อสอบฉบับนี้นะครับสอบในวันที่ ยี่สิบ มีนาของปี หกห้า นะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับน้องพี่จะเอามาเฉลยเป็นอย่างละเอียดเลยนะครับน้องเพื่อให้น้องเนี่ยนะครับเกิดความรู้แล้วก็เกิดไอเดียในการทำข้อสอบหลายๆแนวพี่เนี่ยจะเฉลยให้ดูอย่างละเอียดเลยแล้วก็จะพยายามเฉลยให้ดูหลายๆวิธีครับน้องเพราะว่าเวลาน้องไปสอบจริงเนี่ยน้องก็จะได้เลือกวิธีที่ตัวเองถนัดที่สุดในการทำข้อสอบนะครับตัวเฉลยของคณิตศาสตร์สองเนี่ยนะครับน้องพี่จะทำเฉลยออกมาเป็นสองรูปแบบนะครับน้องก็คือเป็นแบบเร็วครับน้องเป็นแบบ fast mode นะครับก็พวกนี้จะพยายามเฉลยแบบเร็วๆเพื่อให้น้องเห็นภาพว่าเวลาไปสอบจริงควรทำเร็วประมาณไหนนะครับส่วนนะครับอีกอันนึงเนี่ยนะครับน้องพี่จะทำเป็นเฉลยแบบละเอียดแบบละเอียดเนี่ยพี่จะพยายามเฉลยให้ดูหลายๆวิธีครับน้องน้องจะได้เกิดไอเดียในการทำข้อสอบนะครับซึ่งนะครับสำหรับข้อสอบคณิตศาสตร์สองคณิตของสายศิลป์เนี่ยนะครับน้องมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สามสิบ ข้อด้วยกันนะครับโดยที่ สามสิบ ข้อนี้เนี่ยนะครับน้องจะเป็น ยี่สิบห้า ข้อที่เป็นตัวเลือกครับน้องแล้วก็นะครับจะมี ห้า ข้อครับน้องที่เป็นส่วนที่เป็นเติมตัวเลขซึ่งคะแนนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับน้องส่วนที่เป็นตัวเลือกเนี่ยนะครับน้องมันจะมีค่าข้อละ สาม คะแนนครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อข้อละ สาม คะแนนนะครับดังนั้น ยี่สิบห้าคูณสามก็เลยได้เป็น เจ็ดสิบห้า ครับน้องส่วนที่เป็นการเติมตัวเลขเนี่ยนะครับน้องคะแนนจะเยอะกว่าครับน้องเพราะว่านี้มันเดาไม่ได้นะครับซึ่งนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อครับน้องเป็น ห้า ข้อสุดท้ายนะครับซึ่งนะครับจะมีค่าข้อละ ห้า คะแนนครับน้องเพราะฉะนั้น ห้า ห้า ได้เท่าไหร่ได้ ยี่สิบห้า นะครับน้องอ่าดังนั้นคะแนนเต็มรวมนะครับสองส่วนเอามารวมกันก็จะรวมเต็มเป็น หนึ่งร้อย คะแนนครับน้องซึ่งนะครับพี่ขอแนะนำไว้นิดนึงนะครับน้องว่าเวลาน้องไปสอบตัวคณิตศาสตร์สองเนี่ยนะครับตัวส่วนที่คะแนนมันเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นส่วน ห้า ข้อสุดท้ายเพราะว่ามันตั้ง ห้า คะแนนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาน้องไปสอบจริงน้องอย่าไปทำเรียงข้อนะบางคนไปถึงปุ๊บนั่งไล่ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่ สามสิบ เสร็จแล้วทำไปทำมาทำข้อสอบไม่ทันสมมุติทำไปได้ ยี่สิบ ข้อนะครับสิบ ข้อสุดท้ายไม่ได้ทำแล้วก็ไอ้ห้าข้อสุดท้ายดันคะแนนเยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วยดังนั้นนะครับคะแนนน้องเนี่ยจะหายไปเยอะเลยดังนั้นพี่แนะนำว่านะครับให้น้องเนี่ยพยายามแบ่งเวลาให้ดีๆแล้วก็พยายามเลือกข้อทำพยายามเลือกข้อง่ายๆเนี่ยทำก่อนครับน้องแล้วก็ส่วนของไอ้ที่มันเป็นเติมตัวเลขส่วนของอัตนัยเนี่ยนะครับพี่แนะนำว่าน้องเนี่ยอย่าไปทำเป็นตอนท้ายๆเพราะว่าถ้าเป็นตอนท้ายๆอ่ะบางทีน้องจะลนนึกออกไหมเวลามันใกล้จะหมดแล้วบางทีมันจะแบบคิดเลขผิดคิดเลขถูกนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับว่าไอ้ส่วนเติมตัวเลขเนี่ยบางคนอาจจะหยิบมาทำก่อนเลยก็ได้ครับน้อง หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำตอนที่มันผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้ครับน้องอันนี้แล้วแต่ความถนัดเลยแต่ว่าอย่าไปทำเป็นตอนท้ายๆครับน้องเพราะเดี๋ยวน้องจะลนแล้วเดี๋ยวคิดเลขผิดแล้วไอ้ส่วนที่มันเติมตัวเลขคิดเลขผิดนิดเดียวไม่ได้เลยนะน้องมันต้องถูกแบบเป๊ะๆนะครับซึ่งนะครับข้อสอบตัวคณิตศาสตร์สองเนี่ยนะครับน้องเวลาในการสอบเนี่ยมันค่อนข้างน้อยครับน้องมันมีเวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับเวลาชั่วโมงครึ่งก็คือ เก้าสิบ นาทีนะครับถ้าเกิดพี่เนี่ยเอามาหารเฉลี่ย สามสิบ ข้อนะครับมันจะตกข้อละ สาม นาทีเลยครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากทำได้แล้วน้องต้องเป็นไง ทำให้เร็วด้วยนะครับน้องดังนั้นนะครับในคลิปเฉลยพี่ก็เลยมีทั้งแบบเร็วครับน้องแล้วก็แบบละเอียดนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยเห็นภาพว่าเออไปสอบจริงมันต้องประมาณไหนนะครับส่วนเฉลยละเอียดเนี่ยอยากจะทำให้ดูเผื่อใครที่แบบตามไม่ทันนะครับนะสำหรับนะครับใครที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับน้องแขนขอแนะนำตัวนิดนึงพี่ชื่อพี่เหลิมนะจบจากคณะวิศวะจุฬาภาคคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยนะครับน้องน้องก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับตัวเฉลยฟรีบน YouTube เนี่ยนะครับน้องพี่เนี่ยจะลงไว้ให้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับน้องอ่านะครับก็จะมีทั้งสองรูปแบบเลยทั้งแบบเร็วอ่าแล้วก็มีทั้งแบบละเอียดด้วยนะครับซึ่งนะครับนะถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับอยากได้เฉลยแบบครบทุกข้อเลยนะครับน้องตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ในตัวคอร์สออนไลน์ครับน้องอ่านะครับเป็นตัวคอร์ส short note นะครับก็จะมีทั้งตัวสรุปเนื้อหาทั้งหมดเลยครับน้องมีสูตรลงสูตรลัดให้ด้วยนะครับมีเอกสารสรุปเนื้อหาให้ด้วยนะครับเพื่อที่น้องเนี่ยนะครับจะได้สรุปเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วนึกออกไหมรู้เนื้อหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะได้มาตะลุยข้อสอบได้เลยนะครับซึ่งนะครับในตัวของคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับน้องพี่จะเฉลยให้ครบสามสิบข้อเลยนะครับแล้วก็มีทั้งสองรูปแบบนะครับน้องก็คือมีทั้งแบบเร็ว แล้วก็มีทั้งแบบละเอียดครับน้องอ่ะถ้าเกิดใครสนใจนะครับน้องน้องก็สามารถทักพี่มาได้ทาง Facebook ตัวนี้เลยครับน้อง chokchai tutor นะครับพิมพ์มาว่าสนตัวสนใจตัวเฉลยข้อสอบหรือว่าพิมพ์มาว่าสนใจตัวคอร์สคณิตศาสตร์นะครับในการเข้ามหาลัยน้องก็สามารถทักพี่มาได้เลยตัวคอร์สนั้นเนี่ยนะครับน้องจะมีทั้งเฉลยของคณิตหนึ่งคณิตสองนะครับแล้วก็ตัว โอเน็ต ด้วยนะครับสำหรับนะครับเออน้องที่จะฝึกทำพวกข้อสอบเก่านะครับพี่แนะนำว่านะครับเออตัวคณิตศาสตร์สองเนี่ยนะครับน้องเนี่ยจะต้องพยายามไปเน้นข้อสอบปีหกสี่ หกห้าเนี่ยเป็นหลักสาเหตุก็เพราะว่านะครับเนื้อหาเนี่ยมันจะเหมือนกับของปีหกหกที่น้องจะสอบเลยครับน้องเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะอ้างอิงตามหลักสูตรใหม่หลักสูตรใหม่เนี่ยจะเอามาใช้ในการออกข้อสอบปีแรกก็คือปีหกสี่ครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นน้องก็จะมีข้อสอบสองฉบับในการทำเพียงแต่ว่าตัวคณิตศาสตร์สองเนี่ยมันจะพิเศษ special นิดนึงตรงที่ว่าอย่างนี้ครับน้องปีหกสี่เนี่ยนะครับน้องถ้าเกิดน้องจะไปหาตัวข้อสอบคณิตศาสตร์สองเนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีครับน้อง <laughs> ถ้าเกิดมีขึ้นมาอันนั้นคือมั่วแล้วครับน้องเพราะว่านะครับปีหกสี่เนี่ยเขายกเลิกการสอบคณิตศาสตร์สองเอาพี่เหลิมแล้วเขาเอาไปใช้คะแนนอะไรเขาเอาไปใช้คะแนนตัว โอเน็ต แทนครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับนะตัวปีหกสี่เนี่ยน้องจะมีข้อสอบเพียงแค่ชุดเดียวในการทำก็คือตัวอะไรตัว โอเน็ต ดังนั้นนะครับสรุปนะครับน้องเนี่ยจะมีข้อสอบในการฝึกทำอ่ะเพียงแค่สามฉบับเท่านั้นเองครับน้องก็คือตัว คณิตศาสตร์สอง หนึ่งฉบับแล้วก็ตัว โอเน็ต เนี่ยอีกสองฉบับกับน้องที่เป็นหลักสูตรใหม่โอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยแนะนำว่าสำหรับใครที่จะเตรียมตัวสอบคณิตศาสตร์สองนะตัว โอเน็ต น้องก็จะต้องไปฝึกทำด้วยนะครับน้องนะครับโดยที่น้องเนี่ยจะต้องเน้นไปที่ปีอะไรหกสี่ หกห้าเนี่ยเป็นหลักนะครับน้องซึ่งในช่องพี่เนี่ยพี่ก็ลงเฉลยตัว โอเน็ต ไว้ให้แล้วด้วยนะครับนะน้องก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับส่วนตัวคณิตศาสตร์สองก็จะมีเพียงแค่ฉบับเดียวนะครับน้องของปีหกห้านะครับเสร็จแล้วเอาพี่เหลิมแล้วถ้าเกิดเป็นแบบพวกข้อสอบหลักสูตรเก่าอ่ะเอามาฝึกทำได้ไหมพี่บอกเลยว่าเอามาฝึกทำได้นะครับน้องเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะเหมือนกันอยู่ประมาณเออแป ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับน้องเพียงแต่ว่ามันจะมีบางเรื่องที่เขาตัดออกไปแล้วก็จะมีบางเรื่องที่เขาเนี่ยเพิ่งเอามาใส่เข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพี่เหลิมเนื้อหาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่จะทำการคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้เป็นคอมเมนต์อันแรกเลยนะเกี่ยวกับนะครับเนื้อหาที่เขาอ่ะตัดออกไปแล้วก็เนื้อหาที่เขาอ่ะเอาใส่เข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะน้องเนี่ยจะได้ไปฝึกทำจากข้อสอบเก่าได้เลยโดยที่นะครับถ้าเกิดมันเป็นเนื้อหาที่แบบมันตัดออกไปแล้วอ่ะน้องไม่ต้องไปฝึกนึกออกไหมเพราะว่ามันไม่ออกแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่เขาเอามาใส่เข้ามาใหม่เนี่ยพี่แนะนำว่าให้น้องเนี่ยไปเสริมด้วยเนื้อหาในหนังสือของอะไรสสวทนะครับน้องอ่ะหนังสือเรียนน้องนั่นแหละนะครับพวกแบบฝึกหัดท้ายบทอ่ะลองเอามาฝึกทำดูครับน้องเพราะว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยมาสังเกตในข้อสอบตัวคณิตศาสตร์สองชุดนี้นะ น้องจะสังเกตเห็นว่ามีหลายข้อเลยครับน้องที่เหมือนกับในหนังสือเรียนเป๊ะเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับการฝึกทำโจทย์ในหนังสือเรียนก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับน้องอ่ะแต่แนะนำนิดนึงนะครับน้องพวกข้อสอบเนี่ยน้องจะต้องลองฝึกทำเองดูก่อนก่อนที่จะดูเฉลยของพี่นะน้องจะได้ลองฝึกคิดนึกออกไหมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อะพยายามจับเวลาดูด้วยน้องจะได้รู้ว่าเราอะทำเร็วหรือเราทำช้าเพราะว่าอย่าลืมว่านะครับเวลาในการทำข้อสอบอะถ้าเฉลี่ยต่อข้ออะมันน้อยมากๆนะครับน้องมีเวลาเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารเวลาก็สำคัญครับน้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูสถิติคะแนนกันนิดนึงครับน้องการฝึกทำข้อสอบเก่านะครับน้องสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะมีสถิติในการอ้างอิงครับน้องอย่างเช่นนะครับของข้อสอบฉบับนี้นะครับในปีหกห้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีสถิติให้น้องดูเลยครับน้องว่ารุ่นพี่น้องอ่ะที่เขาสอบกันอ่ะมันได้คะแนนอยู่ในประมาณช่วงตรงไหนนะครับซึ่งนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์สองเนี่ยนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่โดยที่คนที่ได้เกินครึ่งเนี่ยนะครับน้องก็จะอยู่แถวๆนี้ครับน้องก็จะมีอยู่หลักร้อยอ่ะอ่าไม่น่าจะถึงพันนะเนี่ยตรงนี้มีอยู่นิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเกิดน้องเนี่ยทำคะแนนได้เกินครึ่งอ่ะพี่ก็คิดว่าดีพอสมควรแล้วครับน้องเพียงแต่ว่านะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยจะสมัครคณะที่มันใช้แบบคะแนนสูงๆคะแนนเยอะๆนะครับน้องเนี่ยอาจจะต้องทำคะแนนเนี่ยอยู่ในช่วงมหาโหดตรงนี้นิดนึงแต่บางคนจะบอกหูพี่เหลิมทำไมแบบคนได้คะแนนในช่วงนี้มันน้อยจังเลยนะครับประเด็นก็คืออย่างนี้ครับน้องปีนี้มันเป็นปีที่เขาอ่ะเออให้น้องอ่ะเลือกครับน้องว่าเราอ่ะจะสอบคณิตศาสตร์หนึ่งหรือเราจะสอบคณิตศาสตร์สองเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สอบคณิตศาสตร์หนึ่งไปอ่ะเขาจะไม่สามารถมาสอบคณิตศาสตร์สองได้นึกออกไหมส่วนคนที่สอบคณิตศาสตร์สองมันก็จะไม่สามารถไปสอบคณิตศาสตร์หนึ่งได้เพราะว่ามันสอบพร้อมกันมันสอบเวลาเดียวกันดังนั้นจำนวนคนสอบเนี่ยมันก็เลยมีค่อนข้างน้อยแต่มันจะไม่เหมือนกับของปีหกหกนะปีหกหกเนี่ยนะครับน้องจำนวนคนสอบอ่ะพี่บอกเลยเยอะขึ้นแบบมหาศาลแน่ๆครับน้องสาเหตุก็เพราะว่านะครับมันเป็นไงมันสามารถสอบสองวิชาได้เออเลยครับน้องอ่ะก็คือน้องสามารถสอบคณิตหนึ่งก็ได้แล้วน้องก็สามารถสอบคณิตศาสตร์สองก็ได้เพราะว่ามันสอบกันคนละวันครับน้องนะฮะมันสอบกันคนละวันแล้วจริงๆอ่ะพี่ก็เชียร์ว่าถ้าเป็นไปได้นะน้องอ่ะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงอ่ะลองสมัครสอบทั้งสองอันเลยสาเหตุเพราะว่าอย่างนี้คณิตศาสตร์หนึ่งอ่ะมันสอบก่อนถ้าพี่จำตารางไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาน้องเนี่ยสมมุติใครใช้คณิตศาสตร์สองอ่ะแล้วน้องสอบคณิตศาสตร์หนึ่งก่อนนะน้องจะได้รู้ว่าแนวของสสวทเขาชอบออกข้อสอบแนวประมาณไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยน้องได้ก็คือเหมือนน้องอ่ะได้ทดลองสอบอ่ะไปแล้วหนึ่งครั้งนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอีกวันหนึ่งเนี่ยน้องจะได้เป็นไงเออเอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขได้อย่างสมมติถ้าเกิดน้องสอบคณิตศาสตร์หนึ่งไปแล้วน้องเฮ้ยทำข้อสอบไม่ทันอ่าหรือแบบคิดเลขผิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยวันต่อไปน้องก็จะได้รู้ปัญหาแล้วแล้วน้องก็จะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเพราะฉะนั้นปีนี้พี่เชียร์ให้น้องเนี่ยสมัครสอบทั้งสองอันเลยนะครับน้องอ่านะครับคณิตหนึ่งคณิตสองสายศิลป์ภาษาก็สมัครคณิตหนึ่งได้นะครับน้องอ่าไปลองขำๆครับน้องไม่ต้องซีเรียสมากนะครับนะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบ เออไม่แน่ใจว่าคณะที่น้องจะเข้าใช้คณิตอะไรอ่ะพี่แนะนำน้องสมัครไปสองอันเลยครับน้องชัวร์ที่สุดนะครับส่วนสถิติคะแนนนะครับน้องค่าเฉลี่ยของคณิตศาสตร์สองเนี่ยนะครับน้องจะอยู่ที่ยี่สิบสามคะแนนครับน้องก็ไม่เยอะครับน้องข้อสอบมันก็ค่อนข้างยากนะสำหรับสายศิลป์นะครับเสร็จแล้วนะครับเออคะแนนสูงสุดก็มีคนได้เต็มร้อยนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็ได้ศูนย์เลยนะครับกาเก่งมากครับน้องหลบข้อถูกได้หมด <laughs> อันนี้แถวบ้านเรียกอัจฉริยะในการหลบข้อถูก <laughs> อ่ะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเฉลยกันเลยครับน้องนะครับเออแนะนำนะครับก่อนที่จะดูเฉลยในแต่ละข้อนะครับลองฝึกทำเองดูก่อนแล้วก็จับเวลาเลยครับน้องน้องจะได้รู้ว่าแต่ละข้อเราทำเร็วทำช้าแค่ไหนเวลาน้องไปสอบจริงน้องก็พยายามเลือกข้อที่เราถนัดข้อที่เราทำได้เร็วๆอ่ะทำก่อนครับน้องเพื่อจะได้รีบตุนคะแนนไว้ก่อนนะครับส่วนข้อที่มันยากๆเก็บไว้ทำตอนท้ายครับน้องเดี๋ยวเรามาดูเฉลยข้อสอบกันนะครับน้องข้อสอบตัวนี้เนี่ยนะครับน้องตอนแรกเนี่ยมันจะมีค่าข้อละสามคะแนนครับน้องจะเป็นข้อสอบแบบ choice นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะครับน้องข้อที่หนึ่งนะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่ากำหนดให้ U เนี่ยแทนเอกภพสัมพัทธ์ครับน้องแล้วก็บอกมาว่า A B C เนี่ยเป็น subset ของ U ถ้าน้องเจอคำนี้ปุ๊บน้องต้องรู้เลยบทเรื่องอะไรบทเรื่องเซตนะครับน้องคือเวลาน้องไปสอบจริงเนี่ยนะครับน้องเนื้อหาเนี่ยมันจะเอามารวมกันหลายๆบทนะครับในข้อสอบชุดเดียวดังนั้นเวลาไปสอบอ่ะน้องสังเกตพวกคำศัพท์อ่ะน้องจะพอแยกบทได้เลยครับน้องแล้วน้องอ่ะจะได้นึกภาพออกว่าเราควรจะใช้สูตรอะไรควรจะใช้ความรู้เรื่องอะไรนึกออกไหมเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยก็บอกมาว่านะครับแผนภาพเนี่ยนะครับแสดงเซตเนี่ยออกมาแล้วก็มีการแรงเงาเนี่ยดังรูปครับน้องเขาก็เลยถามเลยสั้นๆว่านะครับไอ้ส่วนที่แรงเงามาเนี่ยนะครับแทนเซตเหมือนกันกับในข้อใดครับน้องข้อนี้เนี่ยนะครับน้องจริงๆก็เป็นแค่เรื่องการพิจารณาพวกเครื่องหมายเซตธรรมดาครับน้องเพียงแต่ว่านะครับเขาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามเซตนะครับเขาก็เลยต้องวาดวงกลมขึ้นมาสามวงโอเคไหมเสร็จแล้วนะครับน้องเขาก็จะเอามา union เอามา intersect เอามาลบกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็มาไล่คิดกันทีละ choice ครับน้องว่า choice ข้อไหนที่มันตรงกับในโจทย์นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเขียนรูปขึ้นมานิดนึงครับน้องเวลาไปสอบจริงเนี่ยนะครับน้องน้องไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดรูปเยอะขนาดพี่นะครับน้องจริงๆน้องวาดแค่รูปเดียวก็เพียงพอเลยครับน้องแต่ที่พี่วาดขึ้นมาหลายๆรูปเพื่อให้น้องเนี่ยเห็นภาพชัดๆนะครับเวลาแรงเงาแล้วมันจะได้ตาไม่ลายนะครับซึ่งนะครับอันนี้ก็คือเซต A ครับน้องเนี่ยวาดตามภาพนี้เลยนะแล้วก็อันนี้ก็คือเซต B ครับน้องแล้วก็ข้างล่างสุดอันนี้ก็คือเซต C โอเคไหมเอ่ยนี่อันนี้เซต C เสร็จแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เขียนคล้ายๆกัน A B แล้วก็ C ครับน้องข้างล่างนะครับอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาไล่กันทีละ choice ครับน้องเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับน้องเขาเนี่ยเอา B มา intersect กับ A ลบอะไร A ลบ C ครับน้อง ซึ่งวิธีการคิดก็ไม่ยากครับน้องคล้ายๆกับการบวกลบคูณหารเลขเลย ก็คือเราเนี่ยจะต้องคิดตัวในวงเล็บก่อนครับน้อง เพราะฉะนั้นวงเล็บเนี่ยจะต้องคิดก่อนเลยโอเคไหมเอ่ยซึ่งนะครับตัวเนี้ยเขาเอา A มันลบ C ครับน้อง เพราะฉะนั้น A คือส่วนตรงไหนนะครับ A ก็คือส่วนตรงนี้นี่ไฮไลท์สีฟ้า เสร็จแล้วการลบกันนะครับน้องก็คือการเป็นไงการหักออก เพราะฉะนั้นให้น้องเนี่ยหักตัว C ออกโอเคไหมเอ่ยเนี่ยหักตรงนี้ออก เพราะฉะนั้นน้องก็จะเหลือพื้นที่สีฟ้าอยู่แค่ข้างบน สอง ช่องตรงนี้ครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับน้องอ่ะพี่ขอเป็นแรงเงาแล้วกันนะ น้องก็จะได้พื้นที่ออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ครับน้องอ่ะอันนี้ก็คือ A ลบอะไร A ลบ C เสร็จแล้วนะครับยังไม่จบครับน้องเขาเนี่ยเป็นไงเอาไป intersect กับตัว B ครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับการ intersect ก็คือการหาส่วนซ้ำน้องก็จะต้องไปดูว่าเอ๊ะไอ้สีฟ้าตรงเนี้ยมันซ้ำกับ B ตรงไหน ก็คือเวลาน้องไปสอบจริงเนี่ยจริงๆน้องนึกภาพในใจก็ได้ว่า B อยู่ตรงนี้นึกออกไหมแต่พี่ไม่อยากวาดออกมาเป็นรูปเดียวกันเพราะว่าเวลาทับซ้อนกันบางทีเดี๋ยวน้องตาลาย เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยขอเอามาวาดไว้ตรงนี้แล้วกันอันนี้ก็คือเซต B โอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยจะสังเกตเห็นว่านะครับส่วนที่นะครับสองรูปนี้มันซ้ำกันเนี่ยทับซ้อนกันก็คือส่วนตรงกลางตรงนี้ครับน้องเนี่ยเห็นไหมเอ่ยแต่ส่วนตรงอื่นไม่มีส่วนไหนทับซ้อนกันนะ อย่างอันนี้มีอันนี้ไม่มีนะครับน้องโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องหรืออย่างอันนี้มีแต่อันนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็เลยได้รูปผลลัพธ์ออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นน้องก็จะเทียบได้ว่าเอ้ยมันตรงกันไหมไม่ตรงครับน้องไม่เกี่ยวกันเลย เพราะว่าอันนี้มันต้องได้ สาม ภาพนึกออกไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นนะครับน้องแสดงว่านะครับอันนี้เป็นไงผิดกับน้องเนี่ยแค่นี้เองครับน้องเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยจะต้องคิดแบบนี้ทุก choice ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือน้องเนี่ยจะต้องนึกภาพพวกนี้ในใจพี่แนะนำนะเวลาไปสอบถ้าคนเชี่ยวอ่ะก็ต้องนึกภาพนี้ในใจแล้วก็ intersect เลยนึกออกไหมมันจะได้ประหยัดเวลาครับน้องอ่ะเสร็จแล้วต่อมานะครับน้องมาดูต่อข้อสองอ่ะเดี๋ยวอันนี้พี่ขอลบหมดเลยข้อสองนะครับเขาเนี่ยเอา B ไป intersect กับ C ลบ A ครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะต้องไปคิด C ลบ A ขึ้นมาก่อนพี่เหลิม C คืออะไร C ก็คือสีฟ้าข้างล่างตรงนี้ครับน้อง เสร็จแล้วให้น้องเนี่ยไปหักที่มันซ้ำกับตัว A ออกเนี่ยหักตรงนี้ออก เพราะฉะนั้นน้องก็เลยเหลือสีฟ้าอยู่แค่ สอง ช่องนี้ครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับ C ลบ A ก็คือข้างล่างตรงนี้ครับน้องอ่าเนี่ยเหมือนสลับกันกับข้อหนึ่งอ่ะอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับน้องอ่ะอันนี้ได้ C ลบ A นะ เสร็จแล้วนะครับให้น้องเนี่ยเอาไป intersect กับตัวอะไร intersect กับตัว B เพราะฉะนั้นตัว B ก็เหมือนเดิมเลยครับน้องก็คือตรงนี้โอเคไหมเอ่ยอ่าเนี่ยวงกลมของ B เพราะฉะนั้นน้องก็แค่มาสังเกตว่าเอ๊ะ intersect ก็คือการหาส่วนอะไรส่วนซ้ำโอเคไหมเครื่องหมายนี้คือการหาส่วนซ้ำเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าไอ้รูป สอง อันเนี้ยที่มันซ้ำกันก็คือบริเวณตรงนี้ครับน้องเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยซ้ำกันแต่ตรงอื่นไม่ซ้ำนะอ่าอันนี้มีข้างล่างอันนี้ไม่มีข้างล่างเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้แรงเงาออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ ซึ่งน้องจะสังเกตเห็นว่าตรงไหมไม่ตรงเลยครับน้องตรงกันข้ามด้วยซ้ำอันนี้แม่งไม่ได้แรงเงาอันนี้ดันแรงเงา เพราะฉะนั้นนะครับข้อ สอง ก็เลยเป็นไงผิดครับน้องอ่าเสร็จแล้วต่อไปไปดูต่อข้อ สาม ครับน้อง ข้อสามนะครับเราเนี่ยจะต้องมาคิดตัวในวงเล็บก่อนนะครับก็คือ A intersect C Intersect ก็คือการหาส่วนอะไรส่วนซ้ำนะครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะ A กับ C อ่ะมันซ้ำกันตรงไหนเพราะฉะนั้นส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ C ก็คือส่วนตรงกลางตรงนี้ครับน้องอ่ะสีฟ้าเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยให้น้องเนี่ยไปเป็นไงไปลบกับตัว B ครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นน้องก็จะต้องมานึกภาพว่าเอ๊ะ B คือตรงนี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการลบก็คือการเป็นไงการหักออกครับน้องว่าง่ายๆน้องเอาสีเขียวมาแล้วน้องหักสีฟ้าออกนึกออกไหมเนี่ยหักไอ้สีฟ้าตรงนี้ออกเพราะฉะนั้นนะครับน้องหักตรงสีฟ้าออกพี่วาดตรงสีฟ้าในรูป B ตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็จะหักส่วนนี้ออกเพราะฉะนั้นน้องก็จะเหลือส่วนนี้ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ครับน้องเหลือสามส่วนนึกออกไหมที่ไม่โดนหักนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็เลยแรงเงาได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ครับน้องอ่าเนี่ยเรียบร้อยโอเคไหมเนี่ยสีเขียวๆเพราะฉะนั้นนะครับน้องสังเกตนะไม่ตรงนะครับน้องเพราะว่าบริเวณนี้ไม่มีแต่อันนี้ดันมีครับน้องอ่าตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นข้อสามก็เลยเป็นไงผิดครับน้องอ่าอ่ะเสร็จแล้วต่อมาไปดูต่อข้อสี่ครับน้องเนี่ยเห็นไหมค่อยๆไล่ครับน้องเพียงแต่ว่าพวกนี้ถ้าเป็นไปได้พยายามนึกรูปในใจแล้วก็ลบในใจเลยอ่าวาดแค่รูปเดียวมันจะตอบได้รวดเร็วเลยครับน้องอ่ะต่อมามาดูต่อข้อสี่นะครับข้อที่สี่นะครับวงเล็บ A ลบ C เนี่ยอันนี้จะเหมือนกันกับข้อหนึ่งเลยครับน้องเพราะฉะนั้นถ้าใครจำภาพได้เนี่ยน้องเอาของข้อหนึ่งมาเลยนะ A ลบ C ก็คือเหมือนเอามาเฉพาะ A ครับน้องแต่หักส่วนที่ซ้ำกับ C ออกโอเคเมื่อเนี่ยตัวสีฟ้าเสร็จแล้วน้องเนี่ยก็เป็นไงไปลบกับตัว B เหมือนเดิมเลยเนี่ยลบกับสีเขียวตรงนี้ครับน้องเพราะฉะนั้นการลบก็คือการเป็นไงการหักออกโอเคเมื่อเพราะฉะนั้นน้องก็หักออกตามก้อนสีฟ้าตรงนี้เพราะฉะนั้นน้องก็จะหักตัวนี้ออกได้ครับน้องเพราะฉะนั้นบริเวณที่เหลือก็จะเหลือบริเวณพวกนี้ครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นนะครับแรงเงาออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้โอเคเมื่ออ่าดังนั้นจะสังเกตเห็นว่าแหมเกือบจะคล้ายละแต่ว่ามันไม่คล้ายครับน้องเพราะว่านะครับบริเวณตรงนี้เขาไม่ได้แรงเงาแต่ตรงนี้ดันแรงเงาเห็นไหมอ่าแล้วก็บริเวณตรงนี้เขาไม่แรงเงาแต่อีเนี้ยดันแรงเงาเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับน้องข้อสี่ก็เลยเป็นไงผิดครับน้องอ่าถ้าเกิดไปสอบจริงนะเจอผิดทุกข้อแบบนี้น้องเป็นไงน้องกาข้อห้าเลยครับน้องเน้นประหยัดเวลาแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะกลัวว่าเอ๊ะที่ผ่านๆมาอาจจะทำผิดหรือเปล่าน้องก็เช็คดูนิดนึงอันนี้ขึ้นอยู่กับความรอบคอบของแต่ละคนแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบมั่นใจว่าเฮ้ยที่ทำผ่านมาถูกหมดแน่ๆอยู่แล้วอ่ะน้องกาข้อห้าได้เลยอ่ะแต่เดี๋ยวพี่เฉลยข้อห้าให้ดูด้วยนะครับน้องเพื่อความรู้อ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอลบหมดเลยข้อที่ห้านะครับก็เหมือนเดิมครับน้องให้น้องเนี่ยคิดตัวในวงเล็บก่อนก็คือ C ลบ A นะครับ C ลบ A เนี่ยนะครับน้องก็คือเอาของ C มาแต่ว่าหักตัวที่เป็นไงซ้ำกับ A ออกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นส่วนสีฟ้าข้างล่างครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นรูปก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เนี่ยจะได้เห็นภาพชัดๆเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยก็เป็นไงเอาไปลบกับตัว B ครับน้องซึ่งตัว B ก็คือก้อนสีเขียวตรงนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาจับมาลบกันครับน้องน้องก็จะต้องเป็นไงเอาสีฟ้าเนี่ยไปหักตัวสีเขียวออกเพราะฉะนั้นมันก็จะไปหักบริเวณตรงนี้โอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเหลือสีเขียวแค่โซนข้างบนตรงนี้แล้วก็ตรงกลางครับน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็เลยแรงเงาออกมาได้เป็นลักษณะประมาณแบบนี้ครับน้องอ่าเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าเป็นไง ตรงกับในโจทย์เป๊ะเลยเนี่ยบางคนดูรูปตรงนี้ตอบได้เลยด้วยซ้ำเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบข้อห้าครับน้องอ่ะจริงๆข้อนี้ก็ไม่ยากครับน้องถ้าเกิดน้องเนี่ยแม่นเรื่องการแรงเงานะครับวิธีที่สองนะครับน้องก็คือวิธีการแทนตัวเลขลงไปในรูปนะครับซึ่งวิธีนี้พี่ชอบใช้มากสำหรับโจทย์ที่แบบเออตัวแปรมันเยอะๆอ่าต้องคิดหลายๆขั้นนะครับซึ่งนะครับพวกนี้เนี่ยพี่ก็ขอแทนเลขไปเลยนะครับน้องก็ขอแทนบริเวณนี้เป็นเลขหนึ่งบริเวณนี้เป็นเลขสองนึกออกไหมแต่ละบริเวณต้องมีหมายเลขครับน้องซึ่งนะครับถ้าเกิดมันมีอยู่ทั้งหมดสามเซตนะครับน้องน้องเนี่ยต้องจดจำไปนิดนึงนะมันจะมีอยู่ทั้งหมดแปดบริเวณครับน้องแต่ถามว่าพี่เหลิมหนูเขียนไม่เหมือนพี่อ่ะหนูแทนเลขเป็นอีกแบบนึงได้ไหมก็ได้ครับน้องจริงๆน้องไม่แทนเป็นตัวเลขบางคนไปแทนเป็น A B C ยังได้เลยครับน้องแทนเป็นตัวอักษรยังได้เลยเพราะฉะนั้นน้องแทนยังไงก็ได้นะครับแล้วก็นะครับตัวเลขเนี่ยนะครับน้องเวลาน้องแทนเนี่ยนะครับน้องอาจจะแทนเลขข้างนอกสุดก่อนก็ได้เช่นอันนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วก็ค่อยไปแทนข้างในรูปก็ได้ครับน้องอ่ะทำได้หลายแบบมากแต่นะครับอันนี้เป็นความยอดนิยมของตัวเองแล้วกัน <laughs> เขียนแบบนี้บ่อยพี่ก็เลยชอบเขียนแบบนี้อ่าพี่ชอบไล่จากหนึ่งอ่ะคือสายบนนะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับน้องแล้วก็อย่าลืมตัวสุดท้ายนะมีข้างนอกด้วยก็คือแปดตรงนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องพอเราเขียนแบบนี้ข้อดีคืออะไรเราไม่ต้องวาดรูปครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับเราก็แค่มาเป็นไงมาดูบริเวณว่าเออให้มันแรงเงาออกมาแล้วได้ตรงกับในรูปซึ่งในรูปเนี่ยนะครับน้องเราจะได้หมายเลขก็คือสอง สามแล้วก็อะไรห้าครับน้องเนี่ยไอ้สีส้มๆอ่ะมันจะมีตรงสอง สามแล้วก็ห้าเสร็จแล้วเราก็แค่มาดูว่าเอ๊ะไอ้พวกเนี้ยเวลาคิดออกมาเนี่ยอ่ามันได้หมายเลขตรงกันไหมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่กันนะครับน้องเอออันนี้เนี่ยนะครับน้องเราก็จะต้องไล่จาก A ลบอะไรก่อน A ลบ C เพราะฉะนั้น A ลบ C นึกภาพในนี้เลยนะ A ลบ C นะครับน้องก็คือบริเวณตรงนี้เสร็จแล้วน้องเนี่ยหักอะไรออกหัก C ออกครับน้องคือมันสามารถคิดไปในรูปได้เลยเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยจะเหลือบริเวณข้างบนเนี่ยสีฟ้าๆเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้บริเวณออกมาเป็นหนึ่งกับอะไรหนึ่งกับสองครับน้องนึกออกไหมที่เหลือเมื่อกี้พอดีรูปสีมันทับกันมากไปหน่อยนะเดี๋ยวตาลายเนี่ยหนึ่งกับสองเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เขียนหมายเลขแทนไปเลยหนึ่งกับสองเสร็จแล้วน้องก็ไป intersect กับ B intersect กับ B น้องก็ไปดูว่าเอ๊ะ B อ่ะมันแทนหมายเลขอะไรบ้าง B ก็คือสอง สาม ห้าแล้วก็หกครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ออกมาเป็นสอง สาม ห้าแล้วก็หกเสร็จแล้ว intersect ก็คือการหาส่วนอะไรส่วนซ้ำครับน้องน้องก็แค่มาดูว่าเอ๊ะอันไหนที่มันซ้ำกันเพราะฉะนั้นน้องก็จะสังเกตเห็นว่าเลขสองเนี่ยซ้ำกันเห็นไหมแต่เลขหนึ่งไม่ซ้ำนะเลขหนึ่งอันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นน้องก็เลยตอบได้เลยว่าบริเวณคือหมายเลขสองเพราะฉะนั้นเวลาน้องเอามา intersect น้องจะแรงเงาได้บริเวณตรงนี้ซึ่งมันไม่ตรงกันกับในโจทย์หรือว่าบางคนเอาเลขตรงนี้มาเทียบกันยังได้เลยครับน้องสองมันไม่ตรงกับอันนี้สอง สาม ห้าเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อหนึ่งเป็นไงผิดครับน้องอ่ะเนี่ยวิธีนี้เอาจริงก็เร็วนะเพราะว่าอะไรไม่ต้องวาดรูปไงเอารูปในโจทย์มาคิดได้เลยอ่ะต่อไปไปดูต่อข้อสองอ่ะเดี๋ยวนี้พี่ขอลบหมดเลยข้อสองนะครับเขาแค่สลับนิดเดียวครับน้องมาคิดเป็น C ลบ A โอเคไหมเอ่ยอ่ะแต่จริงๆส่วนตัวพี่นะข้อนี้พี่ทำแรงเงาครับน้องเพราะพี่ดูรูปเก่ง <laughs> มีโฆษณาตัวเองเฮ้ยพี่ดูรูปเก่งพี่ไม่ต้องมานั่งไล่หมายเลขหรอกข้อนี้ <laughs> อ่ะแต่ว่าถ้าใครอยากไล่หมายเลขก็ทำได้ครับน้องเพราะฉะนั้น C ลบ A ก็คือเอา C เป็นตัวตั้งโอเคไหมเนี่ยเอา C เป็นตัวตั้งเสร็จแล้วน้องเป็นไงหัก A ออกครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะต้องหักพวกนี้ออกดังนั้นบริเวณที่น้องได้น้องก็จะเหลือบริเวณก็คือหมายเลขอะไรหกกับเจ็ดครับน้องนึกออกไหมหักสีแดงออกไปแล้วนะเนี่ยสีฟ้าหักสีแดงเหลือฟ้าล้วนๆก็คือหกกับเจ็ดเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้หกกับเจ็ดแล้วก็เหมือนเดิมครับน้องเอาไป intersect ไปหาส่วนซ้ำกับ B นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้อง B มีหมายเลขอะไรบ้างโอ้โหตาลายไปแล้วตรงนี้สี่แม่งกลืนสอง สาม ห้าแล้วก็หกนะครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ออกมาเป็นสอง สาม ห้าแล้วก็หกน้องก็แค่มาดูว่าเอ๊ะอะไรที่มันซ้ำกันนึกออกไหม intersect คือการหาส่วนซ้ำเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าส่วนที่ซ้ำกันก็คือหมายเลขอะไรหมายเลขหกครับน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็จะได้มาแค่หมายเลขเดียวซึ่งนะครับเห็นไหมมันไม่ตรงกันกับตรงนี้ครับน้องตรงนี้ต้องการสอง สาม ห้าน้องดันไปแรงเงาตรงหกครับน้องดังนั้นมันก็เลยไม่ตรงกันข้อสองก็เลยเป็นไงผิดกับน้องเนี่ยเห็นไหมฮะวิธีหมายเลขก็ง่ายครับน้องอ่ะต่อมามาดูต่อข้อสามต่อไปข้อสามนะครับน้องน้องก็คิดตัวในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมนะครับน้องก็คือ A intersect C A intersect C ก็คือหาตัวที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ C ครับน้องก็คือหมายเลขอะไรสี่กับห้าโอเคไหมเนี่ยอยู่ทั้งใน A แล้วก็อยู่ทั้งใน C นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่ะน้องก็เอามาเขียนเลยเป็นสี่แล้วก็ห้าเสร็จแล้วน้องก็ไปลบกับตัว B ครับน้องตัว B ก็คืออะไรสอง สาม ห้า หกครับน้องอ่ะสอง สาม ห้าแล้วก็หกซึ่งนะครับการลบก็คือการหักออกครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็แค่มาดูเนี่ยพวกนี้จะเป็นตัวที่เอามาหักนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน้องก็แค่มาดูว่าเอ๊ะมันมีเลขไหนบ้างที่หักได้ก็คือหมายเลขอะไรหมายเลขห้าครับน้องเนี่ยที่มันซ้ำกันเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวเนี้ยน้องก็จะเหลืออะไรสอง สามแล้วก็หกหลายคนที่พลาดไม่ใช่อะไรหลายคนเนี่ยชอบไปเอาสี่มาเติมด้วยไม่เกี่ยวนะน้องถ้าเกิดน้องนึกเป็นภาพนะรูปจะออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าน้องมีตัว B อยู่เนี่ยสีเขียวเสร็จแล้วน้องหักบริเวณสี่กับห้าออกเพราะฉะนั้นเวลาน้องหักออกน้องนึกภาพนะเนี่ยเวลาน้องหักออกสี่กับห้า ห้ามันจะไปหักไอตัวสีเขียวแต่สี่อ่ะมันจะไม่ได้เอาไปหักเพราะว่าสี่มันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยน้องก็เลยไม่ต้องไปคิดนึกออกป่ะอ่าน้องดูแค่ตัวข้างหน้าพอหักเสร็จปุ๊บน้องเอาตัวข้างหน้ามาตอบอ่าอย่าไปเอาตัวข้างหลังมาตอบบางคนไปเอาตัวข้างหลังมาตอบเสร็จเลยผิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเวลาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมสี่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาน้องหักออกมันก็จะหักหมายเลขห้าตรงนี้ออกก็จะเหลือสอง สามแล้วก็หกครับน้องเนี่ยตามนี้เลยอ่าซึ่งนะครับน้องจะสังเกตเห็นว่าตรงกันไหมไม่ตรงเพราะว่านี้เป็นเลขห้านี้ดันเป็นเลขหกครับน้องจริงๆผิดนิดเดียวอ่าเพราะฉะนั้นข้อสามก็เป็นไงผิดทันทีครับน้อง <laughs> ผิดตัวเดียวก็ผิดทันทีอ่ะต่อไปไปดูต่อข้อสี่ต่อไปข้อสี่นะครับน้องข้อสี่ก็เหมือนเดิมครับน้องน้องคิดตัวในวงเล็บก่อนครับน้องก็คือ A ลบ C A ลบ C เนื่องจากเคยคิดแล้วนะครับน้องพี่ขอประหยัดเวลานิดนึงแล้วกัน A ลบ C ก็คือเอามาเฉพาะใน A แต่หักตัวที่ซ้ำกับ C ออกครับน้องหักตรงกลางตรงนี้ออกก็เลยได้มาแค่หนึ่งกับสองครับน้องเสร็จแล้วนะครับพอน้องได้ออกมาเป็นหนึ่งกับสองนะครับน้องก็เอาไปลบกับตัว B ซึ่ง B ก็คือพวกนี้ครับน้องก็คือ สอง สาม ห้า แล้วก็อะไรหกครับน้องเพราะฉะนั้นเวลาลบน้องก็จะต้องหักส่วนที่มันเป็นไงทับซ้อนกันออกครับน้องเพราะว่ามันเป็นการเอามาหักนึกออกไหมการลบก็คือการหักออกนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็เลยสามารถหักเลขอะไรได้หักเลขสองได้ครับน้องเหมือนตัดกันอ่ะลบกันได้เพราะฉะนั้นน้องก็เลยเหลือแค่อะไรสาม ห้า หกโอเคไหมเอ่ยแต่อย่าไปเอาตัวหลังมาตอบนะน้องตอบแค่ตัวข้างหน้าโอเคไหมเอ่ยตัวข้างหลังแค่เป็นตัวเอามาหักเพราะฉะนั้นก็เลยได้สาม ห้า หกซึ่งเป็นไงไม่ตรงครับน้องอ่ะไม่ตรงนะครับก็คือตรงนี้มันต้องมีเลขสองแต่เนี้ยดันเป็นเป็นเลขหกครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับข้อสี่ก็เลยเป็นไงผิดครับน้องอ่ะถ้าพี่แรงเงาให้น้องดูนะสาม ห้า หกก็คือบริเวณตรงนี้นี่ตรงนี้เนี่ยสาม ห้า หกโอเคไหมเอ่ยอ่าอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยเหลือข้อสุดท้ายก็เลยตอบข้อห้าแต่ข้อห้านะครับถ้าเอามาคิดก็แป๊บเดียวครับน้องไม่ยากนะครับข้อห้าเนี่ยนะครับน้องน้องจะได้ออกมาเป็น b ลบกับอะไร c ลบ a ครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะต้องไปคิด c ลบ a มาก่อน c ลบ a พี่ขอคิดเร็วนิดนึง c ก็คือข้างล่างตรงนี้เสร็จแล้วน้องเนี่ยหักตัว a ออกเนี่ยหักตรงนี้ออกเพราะฉะนั้นน้องก็เลยเหลือเลขแค่หกกับเจ็ดครับน้องนึกออกไหมเนี่ยเหลือแค่หกกับเจ็ดเสร็จแล้วนะครับน้องเนี่ยก็เป็นไงเอาไปลบกับตัว b อ่าตัว b ก็มีอะไรบ้างสอง สาม ห้า หกโอเคไหมเอ่ยอ่าสอง สาม ห้าแล้วก็หกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจับมาลบกันครับน้องอ่าก็คือเป็นการหักเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็เลยเป็นไงเอาหกตัดกันนึกออกไหมฮะลบกันได้เพราะฉะนั้นน้องก็เลยเหลือแค่สอง สาม ห้าซึ่งสังเกตเห็นไหมตรงเป๊ะเลยครับน้องเพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อห้าเนี่ยเห็นไหมคิดแป๊บเดียวครับน้องนะครับอ่ะข้อนี้นะครับน้องเฉลยตอบข้อห้าอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับน้องว่าเฉลยฟรีจะมีไว้ให้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับน้องน้องก็สามารถดูได้ถึงข้อสิบเลยนะครับพี่จะเฉลยให้อย่างละเอียดเลยส่วนใครนะครับที่ลงคอร์สเรียนออนไลน์ไว้นะครับน้องก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับก็จะมีเฉลยครบให้ทั้งหมดสามสิบข้อเลยครับน้องอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในครั้งหน้าครับน้องสวัสดีครับบ๊ายบาย